สวัสดีครับ ผมสัจจาวุฒิ รอดสำราญครับ เป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาศึกษาทั่วไป สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับ ตอนที่หลักสูตรอาชีวศึกษาปีการศึกษา 2562 กับปีการศึกษา 2563 นะครับ ได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรใหม่เนี่ยนะครับ ก็ได้รับการติดต่อมาจากสำนักพิมพ์ M พันนะครับ ได้ให้จัดทำหนังสือเรียนสำหรับการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษาของสถาบันศึกษาของรัฐและเอกชนนะครับ ก็เป็นหนังสือเรียนวิชากฎหมายแรงงาน แล้วก็กฎหมายพาณิชย์ในระดับปวชนะครับ พอปี 63 ก็ได้ ทับทามมาให้ เขียน หนังสือวิชากฎหมายธุรกิจของระดับ ปวสนะครับ หนังสือเรียนใน 2 เล่มเนี่ยนะครับก็คือของกฎหมายแรงงานกับกฎหมายพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเรียนที่ใช้สำหรับการเรียนในระดับปวช นะครับส่วนกฎหมายพาณิชย์ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานของ ระดับปวสนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษา ก็สำหรับการจัดพิมพ์เผยแพร่นะครับของปวช ปวส นะครับทั้ง 3 เล่มก็จะจัดพิมพ์ครั้งละ 5,000 เล่มนะครับเพื่อไว้เผยแพร่ในการเรียนในระดับอาชีวศึกษาของทั้ง สถาบันของรัฐและเอกชน เราจะเขียนหนังสือกฎหมายอย่างไง ที่ให้คนที่ไม่เรียนกฎหมายอ่านแล้วเขาเข้าใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าศัพท์ในทางกฎหมายก็ดีหรือ กระบวนการคิดวิเคราะห์ก็ดี ถ้าเป็นนักนิติศาสตร์เนี่ยเขามีสิ่งที่เราเรียกว่า legal mind อยู่แล้ว อันเนี้ย มันง่าย แต่สำหรับการเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับจะเป็นเด็กพาณิชย์ก็ดีเด็กช่างก็ดี จะมาอ่านหนังสือกฎหมายยังไง และจะตีความประเด็นต่างๆยังไง อันนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับดังนั้นในการเขียนเราก็ต้องพยายามที่จะ ให้ตัวอย่างเยอะๆนะครับ โดยการสอดแทรกไอ้คำพิพากษาศาลฎีกานะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยรู้จักการปรับใช้กฎหมาย แต่ก็ต้องคัดเลือกฎีกาว่าฎีกาที่ยากเกินไปเนี่ยบางทีเราก็ต้องเลี่ยงในการนำมาลง เราก็ต้องหาฎีกาที่ มีความน่าสนใจฎีกาที่ ตีความได้ง่าย แล้วทำการ ตัดหรือคัดย่อมาให้เหมาะสมกับตัวผู้อ่านนะครับ หนังสือ3เล่มนี้นะครับก็คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่การเรียนการสอนในระดับอาชีวศึกษาจะได้ นำไปใช้เพื่อพัฒนาการศึกษาของไทยนะครับ